กิจกรรมการซื้อของแต่ละประเภทสินค้า ใช้เวลาไม่เหมือนกันนะ เอกสาร support ในการซื้อก็ไม่เหมือนกัน เราถึงต้องแบ่งกลุ่มสินค้าของบริษัทเราออกมาไง ว่าบริษัทเราธุรกิจอะไร สินค้าที่เราซื้อมันเป็นประเภทยังไงบ้าง ของใช้สำนักงานต้องจัด เฮ้ย อันนี้ main material อันนี้เครื่องจักร อันนี้ซ่อมบำรุง อันนี้ขอใบอนุญาต ก็แยกมาให้เห็น เพื่อที่เราจะได้เจาะเป็นเรื่องๆให้มันชัด แต่ละกลุ่มเนาะเวลาต่างกัน เราก็บอกคนที่ใช้งานได้ว่าสินค้าแบบเนี้ยฉันใช้เวลา 3 วันในการซื้อ สินค้าแบบเนี้ยฉันใช้เวลา 10 วันในการซื้อ แล้วสินค้าแบบเนี้ยเอกสารที่จะให้ฉันมาดูประกอบในการซื้อมีแบบนี้ เฮ้ย ของใช้สำนักงาน เธอแค่บอกว่าต้องการอะไรจำนวนเท่าไหร่แค่นั้นสเปค เธอไม่ต้องบอกอะไรมาก็ได้ เดี๋ยวฉันซื้อได้ ปากกาเท่าไหร่ กี่แท่งดินสอยังไง กระดาษกี่รีมก็ซื้อได้แล้ว แต่ไอ้พวก main material เนี่ย เฮ้ย มันต้องมีมากกว่านั้น เราต้องมาคุยกันลึกหน่อย แผนการผลิตเป็นไงวะ จะซื้อจะต้อง support ให้ยังไง ต้องคุยกันลึก แต่ละกลุ่มกิจกรรมไม่เหมือนกัน เหมือนที่ครูบอก อย่าง stationery กิจกรรมการซื้อของจัดซื้อ จัดซื้ออาจจะมองว่า เฮ้ย ฉันซื้อทั้ง PO 1 ปี แล้วทยอยส่ง 3 เดือนครั้ง จะซื้อวางแผนแบบนั้นก็ได้ แต่ไอ้พวก main material อะไม่ใช่ว่าจะซื้อเซิร์ฟแค่ตามกำหนดเวลาที่บอก เฮ้ย ต้องส่งให้ตรงวันที่ 10 15 20 นะ จะซื้อต้องมีทำการบ้านก่อนหน้านั้น เฮ้ย มันเป็น main material บริษัทใช่เปล่า ฉันต้องมีการสานสัมพันธ์ ฉันต้องซื้อตามนโยบายบริษัทนะ เฮ้ย balance supplier หรือว่า single source วะที่จะทำ cost saving ให้บริษัทได้เยอะ เฮ้ย นโยบายบริษัท ผู้บริหารเราเป็นไงวะ มันก็ต้องดูลึกไปตรงนั้น การจัดกลุ่มจัดประเภทสินค้านะมันทำให้คุณบริหารได้ถูกจุด แล้วมันทำให้คุณคุยกับ user หรือคนใช้ของได้ถูกด้วย คุณก็จะมี flow ของคุณนะเฮ้ย ในการซื้อของแบบเนี้ย เอกสารอะไรมั่งวะที่ฉันต้องการ support กับการซื้อครั้งนี้เพื่อที่จะมันง่าย เฮ้ยไอ้เครื่องจักรต้องมีแบบต้องมี drawing เฮ้ย การจ่ายมันต้องแบ่งจ่ายเป็นงวดๆต้องมีการเก็บงานต้องมีpunch list ข้างหลัง ต้องมีการ test ระบบ commissioning มันก็จะมีpattern ของเราที่จะทำในเรื่องนั้น แบ่งกลุ่มเนาะ ตอนนี้ถ้าจะบริหารงานจัดซื้อให้มันชัดแบ่งกลุ่มสินค้า แล้วเอาเจาะแต่ละกลุ่มเป็นเรื่องๆว่ากิจกรรมการซื้อของคุณมันมีอะไร 1 2 3 4 เอกสารอะไรที่คุณต้องการ support 1 2 3 4 บางบริษัทนะเขาจะมี flow การทำงานเลย stationery ก็เป็น flow งานว่าต้องทำอะไร 1 2 3 4 ของที่เป็น main material flow มันก็อีกแบบซื้อเครื่องจักร flow ก็อีกแบบ บางที่เป็น flow แบบนั้นเลย แต่บางที่ก็ไม่ได้ทำ flow ละเอียดแบบนั้น ก็เป็น flow มาตรฐานของการซื้ออย่างเดียว แต่ไอ้detail ไส้ในโอ้โห มันมีปีกย่อยเยอะบางที่เนาะ งานตามคนไม่ใช่ตามระบบ ก็ไอ้ด้วยที่ทำอะไรแค่เห็นข้างหน้าแค่นั้นว่ามันง่ายๆแค่นี้แต่จริงๆแล้วไส้ในมีมากกว่านั้น ถ้าอยากให้งานตามระบบเราก็ต้องซอยงานออกมาให้เห็นทั้งหมดว่าไอ้ซื้อของประเภทนี้มันมีอะไรมาเกี่ยวข้องบ้าง เนี่ยมันจะทำให้คุณบริหารงานได้ถูก ไอ้ในเรื่องการบริหารงานวางแผนวางกลยุทธ์ทำ cost saving ในคอร์สคู่มือจัดซื้อจัดจ้างครูสอนไว้ทั้งหมดเลย เป็นระบบงานมี flow form ครบทุกอย่างบริหารความเสี่ยงในจัดซื้อก็มีอยู่ในนั้น คุณขอคอร์ส outline คุณดูได้เลย เว็บไซต์ที่ครูแปะไว้เนี่ย คุณเข้าไปดูคอร์ส outline ได้เลย แต่คอร์สนั้นมันเหมาะกับหัวหน้าผู้จัดการผู้บริหารมากกว่า ถ้าเป็นน้องๆ คุณแนะนำให้ไปเรียนคอร์สจัดซื้อเบื้องต้น ในนั้นน่ะมันไม่ใช่สอนแค่เบื้องต้นนะครูมีแถมหนังสือเก่งจัดซื้อก่อนเช้าวันจันทร์ให้คุณมองภาพรวมงานจัดซื้อด้วย คุณได้องค์ความรู้ของคอร์สจัดซื้อเบื้องต้นไป แล้วคุณก็ได้หนังสือที่มองภาพรวมงานจัดซื้อทั้งหมดไป โอ้โห มันส่งต่อให้คุณทำจัดซื้อเป็นฐานที่มั่นคงตรงนั้นเลย up level อะไรก็ง่ายแหละ บางคนทำงานจัดซื้อมาเป็น 10 ปี ยังไม่รู้ภาพรวมทั้งหมด รู้แค่สิ่งที่ตัวเองทำตรงนั้น แต่ไม่รู้เลยว่าจัดซื้อเขาบริหารเขาทำยังไง ที่เขาเติบโตกันมากขึ้น มันเป็นแบบไหน ก็รู้อยู่แค่นี้ มันก็โตอยู่แค่นี้ ขอให้คุณเป็นคนรักการเรียนรู้เนาะ ครูบอกเสมอ เพราะสิ่งนี้มันเป็นเครื่องมือชั้นดีของคุณ ถ้าคุณจะเริ่มบริหารงานจัดซื้อ เริ่มอย่างที่ครูบอกเนี่ย จัดกลุ่มสินค้าออกมา แล้วทำให้เห็นว่ากิจกรรมการซื้อมีอะไรบ้าง แล้วเอกสารอะไรที่ต้อง support การซื้อตรงนั้นบ้าง เพื่อจะได้ request user ได้ถูก จะได้ไม่ต้องมาคุยกันทุกครั้งทำ pattern ของตัวเองไว้ แล้วคุณจะได้บอกกับคนใช้ของถูกว่าของแบบนี้คุณซื้อระยะเวลาแค่นี้เอง บางบริษัทมี KPI เลยนะ ระยะเวลาการซื้อของเนี่ยใช้กี่วัน ขอให้คุณเรียนรู้ครูบอกเสมอ สิ่งนี้ทำให้คุณเติบโต ครูขอให้คุณเป็นคนที่ขยันหมั่นเพียรเนาะใฝ่รู้รักการเติบโต รักความมั่งคั่งร่ำรวย ครูขอให้คุณทำอะไรก็สำเร็จง่ายๆ จากใจ Kruthanya ค่ะ